สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราทั้งสองคนเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเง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 ง
สวัสดีค่ะพี่คมสันนันทจิต
สวัสดีครับน้องปะเปียะการเวลาเสาเรือน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับอีกทีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งสถานที่ที่รวบรวมคนที่มีความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงที่จะมาสร้างความหฤหรรษ์กับคุณตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบไปเจอบุคคลที่เก่งกาจมากความสามารถนะครับไม่จำกัดว่าวงการไหนนะครับขอให้เก่งจริงเจ๋งจริงนะครับเอาชนิดที่ดูปุ๊บต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นตะลึงนะครับแนะนำเข้ามาที่รายการของเราได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะจ๊ะ
หรือจะเข้าไปให้ข้อมูลที่ Facebook ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด ถ้ามือหนึ่งของใครได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love ๆมูลค่า
สามพัน บาท ก็ช่วยๆแนะนำเข้ามาเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความหฤหรรษ์ในการรับชมรายการของเราอย่างเจ๋งกว่ามันกว่าและเหนือชั้นกว่าครับสา
สา
ธ
ธุ
ุ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกับเรานะคะติชมรายการหรือบอกว่าป๊อปปี้สวยที่สุดพี่คมสันแก่จังเลย <laughs> ส่งมาได้ที่เบอร์เดิมค่ะ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ข้อความละหกบาท
ตรงสวยที่สุดส่งมาตรงแก่ไม่ต้องส่งนะครับ และรับรองได้เลยนะครับว่าค่ำคืนวันนี้นะ เอส เอ็ม เอส ตรงนี้นะช่องว่างตรงนี้เนี่ยนะจะต้องเนืองแน่นไปด้วยข้อความของผู้ชมแน่นอนครับปอเปียะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าวันนี้แกไม่สวยยังไงล่ะ
เอ้ยใช่
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะว่ารายการของเราในคืนวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหอัดแน่นไปด้วยทุกรูปแบบครับมีทั้งความตื่นเต้นนะมีแอคชั่นแบบบ้านๆนะแล้วก็ยังมีเรื่องหวาดเสียวอีกด้วยครับแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยจิกกี้
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พบกับโลดโผนโจรทะยานมือหนึ่ง free running ของไทย เสียนล่าปลาหมึกแบบฉบับประมงพื้นบ้าน ไกรทองที่ว่าแน่ต้องเจอกับผู้หญิงคนนี้เจ้าของฉายานารีปราบชาละวัน
โอ้ เห็นไหมครับว่าวันนี้น่าดูน่าชมทั้งสามเรื่องอย่างที่บอกไปแล้วเลยครับ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปพบกับความสามารถของมือหนึ่งจากทางรายการของเราช่วงนี้เราไปชมความสามารถของมือหนึ่งจากโลกออนไลน์กันก่อนครับ
โอ้โหคลิปมือหนึ่งของเราในวันนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นยอดคนในวงการก่อสร้างค่ะ
อืม อืม
แล้วแต่ละคนในคลิปนี้นะคะแหมขอบอกว่าคือแรงงานคุณภาพจริงๆ
อืม
จะเป็นยังไงไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่นะฮะคุณผู้ชม ลองชมดูนะครับจะต้องบอกนะครับว่าที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นความสามารถของมนุษย์นะฮะ
เฮ้ย
แต่ว่าความสามารถของมนุษย์อันนี้นะครับเหมือนกับเครื่องจักรครับลองดูวิธีการส่งของเขานะฮะโอ้โห
เฮ้ย
เห็นไหมฮะโยนกันฟุบฟับปุ๊บฟับรับกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่มีพลาดนะ
อันนั้นคืออะไรคะคือทรายเหรอคะเมื่อสักครู่
อ่าและอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งแล้วนะฮะเป็นอีกความสามารถหนึ่งนะครับตอนนี้ลองสังเกตทางด้านขวานะครับ
อ่า
ที่จะมีการโยนปูนขึ้นไปนะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเราจะค่อยๆซูมเข้าไปให้เห็นนะฮะว่าเขาโอ้โหรับส่งกันอย่างแม่นยำขนาดไหนนะ นี่อย่างที่เปียบอกนะว่าเป็นแรงงานคุณภาพไงฮะอื
เฮ้ย จริง
ม ดูนะนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างกับสายพานการผลิตแบบโรงงานอ่ะ
เฮ้ย จริงอ่ะแล้วนี่ทำอะไรคะพี่
นี่ อันนี้นี่โอ้โห
ใส่หมวกเหรอไม่ใช่
ลองดูฮะที่โยนแล้วรับขึ้นไปวางบนหมวกเขาเนี่ยนะฮะคืออิฐนะฮะ
ค่ะ อิฐก้อนที่มันเป็นบล็อกที่มันหนักๆนั่นนะคะ
นั่นน่ะสิฮะได้แล้วนะฮะอันนี้พอแล้ว
เฮ้
โอ้โห
ย
แล้วเดี๋ยวดูตอนเดินนี่ตรงนี้นะฮะดูดีๆนะฮะเดินแบบเดินบนไม้กระดานแผ่นเดียวจะบอกคุณเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้
สุดยอดจริงๆครับอย่างที่ปอเปี๊ยะบอกเลยนะว่านี่แรงงานคุณภาพเลยนะเพราะว่าใช้แรงงานมนุษย์ล้วนๆเลยนะ
อืม
แต่ทำได้อย่างกับเครื่องจักรอ่ะอันนี้มันเจ๋งมากๆนะสุดยอดครับ
โอ้โห โดยเฉพาะคนสุดท้ายเนี่ยนะคะเทิร์นอิฐไว้บนหัวใช่ไหมทั้งหลายอันนะแล้วหนักด้วยนะแล้วก็สูงเงี้ยแล้วเดินผ่านไม้กระดานอย่างเงี้ยอุ้ยเจ๋งอ่ะ
อืม อืม เนี่ยแถวบ้านพี่เรียกว่าพวกนี้ว่าพวกคอแข็ง คือเดินไปไหนแล้วคอตั้งอย่างนี้ตลอดเลยไง
โอ้โห
คอแข็งมากฮะคนพวกนี้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบเห็นหรือว่ารู้จักกับใครนะครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับแนะนำเข้ามาครับด้วยการถ่ายคลิปนั้นนะครับแล้วส่งมาให้รายการของเราตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับถ้าคลิปที่ใครส่งเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศเรามีของรางวัลมอบให้ครับ
สุดยอด อืมหรือจะเป็นความสามารถด้านอื่นก็ได้นะคะเราไม่เกี่ยงค่ะถ่ายคลิปมาขออย่างเดียวนะคะเป็นคลิปที่ใครดูแล้วจะต้อง
อืม จะต้องอึ้ง
ก็ทั้งหมดที่โดดเมื่อกี้นะครับ ผมก็เป็นความสามารถ ที่เกิดจากการฝึกฝนตลอดระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด ปีเต็มเลยนะครับ มันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
กระบี่มือหนึ่ง